สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็มาอยู่ ในสวนเหมือนเดิมนะคะ จะพามาชมต้นมะเขือแล้วก็จะมาตัดแต่งใบให้ต้นมะเขือนะคะวันนี้ ตอนนี้แมลง กำลังช่วยผสมเกสรอยู่นะคะ ค่ะมีลูกแล้วก็มีนะคะ แมลงเขาช่วยผสมเกสรให้นะคะ สวยมากเลยค่ะ การทำสาวเนี่ยก็ดีนะคะ เราไม่ต้องไปปลูกใหม่ให้เสียเวลา เพียงแค่ทำสาวผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ก็เห็นลูกแล้วนะคะ ก็มีลูกให้เห็นแล้ว ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็คงจะได้กินมะเขือแล้วนะคะ การผสมเกสรของเขา เนี่ยแมลง เขาเรียกว่าแมลงอะไรนะแมลงแมลงภู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ดู มะเขือที่เป็นลูกแล้วนะคะ จะเห็นสองลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก การทำเสาต้นมะเขือนะคะถ้าจะให้เขาแตกกิ่งแตกยอดดีนะคะก็คือให้น้ำทุกวันนะคะเช้าเย็นนะคะอย่าให้เขาแห้งเหี่ยวนะคะ ให้รดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพลินพาทุกคนมาชมสวนแล้วก็จะมาตัดแต่งใบต้นมะเขือเล็กนะคะ เป็นต้นมะเขือ ยาวนะคะ ที่ปลูกใหม่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ผ่านการตัดยอดมาแล้วนะคะ เพื่อนตัดยอดไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะก็จะมี อ่า กิ่งแขนงให้เห็นแล้วนะคะ แตกกิ่งแขนงเยอะมากนะคะ เพื่อนแนะนำให้ตัดยอดนะคะเพราะว่าเขาจะให้กิ่งแขนงเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ต้นเขาจะเป็นพุ่มเตี้ยนะคะไม่สูง จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นเขาจะแตกพุ่มอยู่ ที่โคนต้นนะคะจะไม่ทำให้เขาล้มง่ายนะคะวันนี้เพิ่นก็จะมาตัดแต่งใบ ออกนะคะ คือตัดแต่งใบเนี่ยคือตัดแต่งใบที่เป็นใบใหญ่ๆแบบนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขา นำอาหารมาเลี้ยงกิ่งแขนงให้มากที่สุดนะคะ ค่ะก็เริ่มมีดอกให้เห็นแล้วนะคะ เนี่ยดอก มีทุกยอดเลยนะคะมีทุกกิ่งเลย ออกดอกทุกกิ่งเลยนะคะวันนี้ก็จะมาตัดแต่ง ใบใหญ่เขาออกนะคะ นี่เลยค่ะตัดแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตัดแต่งออกแบบนี้ เพื่อที่จะให้เขานำอาหารไปเลี้ยง กิ่งแขนงเขาได้มากที่สุดนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ เพื่อนไม่ได้มาถ่ายตอนที่ตัดยอดให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะ หกโมงครึ่งก็เริ่มมีแดดแล้วนะคะ ก็ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาเหลือกิ่งแขนงที่เราต้องการนะคะ ลำต้นเขาจะอวบดีสวยดีนะคะ ที่ปลูกในถุงดำเนี่ยเป็นมะเขือยาวนะคะ ส่วนที่เห็นในกระสอบนะคะ จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ อันนี้เป็นมะเขือยาว ก็ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เหลือกิ่งแขนงไว้ ค่ะ เพื่อนปลูกมะเขือเพื่อนก็จะใช้วิธีการตัดยอดแล้วก็ตัดแต่งใบออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขานำอาหารไปเลี้ยงลำต้น แล้วก็เลี้ยงกิ่งแขนงได้ดีนะคะ เขาก็จะเจริญงอกงามดีนะคะ สังเกตดูนะคะ ต้นของเขาจะต้นลำต้นของเขาจะใหญ่นะคะ แล้วก็กิ่งแขนงเขาจะสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่กิ่งแขนงเขาจะสมบูรณ์มาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาจะให้ดอกแล้วก็ติดลูกเยอะด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ การตัดแต่งใบออกแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยลดการเกิดโรคนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีมดนะคะ เนี่ยมดเขาจะขนเพลี้ยนะคะ ถ้ามีใบเยอะเกินไปนะคะ มดเขาจะขนเพลี้ยมาอยู่ใต้ใบนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีเพลี้ย เพลี้ยสีขาว เพลี้ยสีขาวนะคะเนี่ยเขาจะขนมาให้มาดูดน้ำเลี้ยงจากต้นมะเขือนะคะ เพลี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงของมดนะคะ แล้วก็อย่าปล่อยให้เขามีใบเยอะเกินไปนะคะ นี่ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ ใครที่เจอปัญหาเพลี้ยนะคะ ก็ไปเช็คดูใต้ใบนะคะ ใต้ใบเขาจะมีเพลี้ยมีอะไรเกาะติดอยู่หรือเปล่า แล้วก็ตัดออกนะคะ แล้วก็ตัดออกนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำหมักนะคะ ฉีดน้ำหมักไล่มดไล่เพลี้ยนะคะ ถ้าตัดออกแบบนี้แล้วเขาจะโตเร็วมากเลยนะคะ ค่ะ ตอนที่เพิ่นมาตัดยอดนะคะ เพิ่นไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็วันนี้ก็มาตัดใบให้ทุกคนดูนะคะ เพิ่นตัดยอดไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เขาก็จะแตกกิ่งแตกแขนงดีมากเลยนะคะ ลำต้นกิ่งแขนงของเขาเนี่ยจะโตเร็วมากนะคะ พอตัดออกแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ ค่ะต้นมะเขือที่เพลินปลูกนะคะ มีลำต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนที่เพลินมาตัดยอดเนี่ย ใบเขาใหญ่มากจริงๆนะคะ ตอนตัดก็เสียดายอยู่นะคะ แต่ว่าก็อยากให้เขาเป็นพุ่มนะคะ ไม่อยากให้เขาสูงเกินไปนะคะ อยากให้เขาเป็นพุ่มใหญ่สวยนะคะ ก็เลยตัดยอดนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เพื่อนตัดยอดก่อนเพื่อนเลยนะคะ เขาจะโตแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะโตแล้ว ก็จะตัดออกนิดเดียวนะคะ เนี่ย โตก่อนเพื่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดออกเลย เดี๋ยวเขาจะได้โตเร็วๆ นะคะ ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนสองต้นนี้นะคะ เพื่อนยังไม่ได้ตัดยอดนะคะ เพราะว่าปลูกทีหลังเพื่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาตัดยอดให้ดูนะคะ วิธีการตัดยอดนะคะ ก็เราก็ กะระยะนะคะ ว่าจะให้เขา ต้น สูงแค่ไหนนะคะ ค่ะ ก็ให้นับใบแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ ห้า ให้ตัด ยอด ในส่วนใบที่ห้านะคะ แบบนี้นะคะ นี่เราจะเหลือไว้แค่นี้ เราจะเหลือไว้ห้าใบนะคะ เราจะให้เขาแตกยอดออกมาห้ายอดนะคะ ห้าแขนงนะคะ เพราะว่ากิ่งแขนงเขาจะแตกออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ย เราก็จะเหลือไว้ แล้วก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้เลย เขาก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ มีดอกเร็วมากเลย ค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งแขนงออกมาใหม่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะมาอัปเดตตอนกิ่งแขนงเขาโตอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ